สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้ ใครคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน เขาเป็นใคร เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนเขา เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เมารัก ตอนนี้เขารักคุณมาก เมารัก รักแต่ยังทำอะไรไม่ได้ รักมากแต่ยังหาทางออกไม่ได้ อยากจีบคุณ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เมารักอะ เที่ยวเทศกาล เหมือนเขาคิดนะ เที่ยวเทศกาลไปกับคุณ อยากท่องเที่ยวไปกับคุณ หรือในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเขาจะบอกคุณ แล้วเขากับคุณพบเจอกันในการท่องเที่ยวเทศกาลเนี่ย เพราะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เขาอยากท่องเที่ยวไปกับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง อยากจีบคุณมาเป็นแฟน หาทางเมารัก แต่ยังไม่ทำอะไร เขารักคุณที่เป็นคุณ แล้วเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เหมือนคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน ตอนเนี้ยเขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเอง บางคนบางท่านคุณ คุณกับเขาเคยรู้จักกันนะ เนี่ยเคยท่องเที่ยวไปด้วยกัน แต่เขาอะตอนเนี้ยอยากจีบคุณมาเป็นแฟนอะ เขารักคุณมาก แต่ไม่ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ จากกัน ไกลห่างจากกัน จากอย่างเข้าใจ อยู่ไกลอยู่ห่าง เข้าใจที่ต้องไกลต้องห่าง แต่เขาจะจีบคุณมาเป็นแฟนน่ะ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เขาว่าอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง แต่คุณกับเขาไกลห่างจากกันไปแล้ว รักที่อยู่ไกลอยู่ห่างอะ อยู่ในโลกเสมือน ยังไม่เป็นจริง ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ คนในฝัน ที่เขาคิดเขาหวังเขาฝันที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วย อยากจีบคุณมาเป็นแฟน แล้วเขาจะจีบไหม อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า เนี่ยเขา เขาหวังฝันว่าจะมีคุณอยู่เคียงข้าง ต้องการแต่งงานใช้ชีวิตกับคุณแล้วมีความสุข แต่งงานน่ะย้ำซ้ำ แต่ไกลห่างจากกัน จากอย่างเข้าใจสร้างครอบครัวกับคุณ ครอบครัวที่อบอุ่น ชีวิตที่สดใสสวยงาม อยากจีบคุณมาเป็นแฟนแล้วเขาก็ได้แต่ฝัน หวังปรารถนา ยื่นมือเข้ามาช่วย เขาหวังว่าจะมีทางออกได้ คุณจะรักเขา เนี่ย ที่ไกลที่ห่าง สรุปเป็นยังไง นิ่ง ไม่พูดไม่บอก ยับยั้งชั่งใจ อยากจีบคุณมาเป็นแฟน แต่ไม่บอก ใต้สำรับอ่ะ รักไม่ได้ ตอนนี้รักไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เพราะมีพลังงานที่เขาได้แต่คิดหวังฝันไว้ เขารักคุณไม่ได้ ยังพูดยังบอกไม่ได้ ด้วยไกลด้วยห่าง จากกันแล้ว จากอย่างเข้าใจตอนเนี้ย แล้วเขาจะทำอย่างไรอ่ะ เนี่ยรักอยากจีบคุณมาเป็นแฟน ต้องการมีคุณอยู่เคียงข้าง อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ต้องการมีคุณใช้ชีวิตกับคุณ แต่งงานกับคุณ แล้วหาทางออกยังไม่ได้ แต่เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณนะ เนี่ย ปรับตัวเข้าหาคุณ แต่เขายังไม่บอก ยับยั้งชั่งใจ อยากพูด อยากบอกให้คุณรู้ แต่ก็ ก็อดทนไว้ก่อน เพราะตอนเนี้ย ถ้าบอกไปแล้ว รักกันไม่ได้อะ ยังไม่สมหวัง ยังเป็นไปไม่ได้อะ แต่เขาอยากจีบคุณ ได้แต่หวัง แล้วเขา เรามาดู เขาคิดจะทำอย่างไร อยากจีบคุณมาเป็นแฟน แต่ไม่พูดไม่บอก ยังรักไม่ได้ บอกไปแล้วก็เป็นไปไม่ได้ เขายังทำอะไรไม่ได้ อยู่ในความเมารัก ที่หาทางออกไม่ได้ เขาคิดอย่างไร เขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้ เขาคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนอะ เป็นพลังงานที่ตัวเขาเองหวังปรารถนา แต่เหมือนคุณกับเขาเคยรู้จักกัน เพราะมีพลังงานที่ที่จากอย่างเข้าใจ ไกลกันห่างกัน คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณที่ไกลที่ห่าง ที่รักไม่ได้ แต่เขารักคุณที่เป็นคุณ มีคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ เขารักคุณไม่ได้ คุณรักเขาไม่ได้ เขาจะเอาชนะใจคุณ อยากบอกให้คุณรู้ ตอนเนี้ย เขาจะไม่ยอมแพ้ ไปถึงเส้นชัย จะมาจีบคุณ จะเอาชนะใจคุณให้ได้ คุณหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์ เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ แต่ไกลห่างเป็นอิสระต่อกัน ตอนนี้คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอะ การอิสระ อยู่ไกลอยู่ห่าง เขายังทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย ผิดหวัง ดูเศร้าๆ ทุกอย่างยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ดูเขาอยู่ในความเศร้าอ่ะ เพราะเศร้า เศร้ากับเหตุการณ์ที่ผ่านมา อยู่ในความเศร้าความเสียใจ ออกเดินทาง แล้วเขาจะจีบคุณมาเป็นแฟน นะ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือเขาบอกว่าเขาผิดหวังกับเรื่องราวที่ผ่านมาที่ไกลที่ห่าง เขายังทำอะไรไม่ได้ คำพูด นินทา เหมือนเขาอยากจีบคุณแล้วคุณน่ะจะไม่คุยกับเขา หรือเขา เขายังวิตกกังวลนะ แต่เขา เขาคู่กับไพ่ที่ตัวเขาจะเอาชนะใจคุณ เขาจะจีบคุณมาเป็นแฟนให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ตอนเนี้ยดูเขาวิตกกังวล เนี่ย เขาจะออกเดทกับคุณ จะบอกให้คุณรู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ อยากฟังเสียงคุณ บอกรักคุณ จีบคุณมาเป็นแฟน พูดคุยกับคุณ ออกเดทกับคุณ แต่เขาว่าคุณจะไม่คุยกับเขานะ คุณจะไม่รับรักเขา แล้วเขาจะทำอย่างไร แตกร้าว หาทางออกยังไม่ได้ อ้อมกอดแห่งรัก เขาจะนำความรักที่ดีมาให้คุณ เขาว่าคุณน่ะ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอบอุ่น นะ อ้อมกอดแห่งรัก ต้องการอ้อมกอดของคุณให้คุณกอดเขา เขาอยากกอดคุณ แต่เขารู้สึกผิดหวังในอดีตนะ น่ะ ที่ทำให้ไกลให้ห่าง แล้วยังเศร้า ยังหาทางออกไม่ได้ ความเจ็บ ผิดหวัง เสียใจ เขาอยู่ในความเจ็บ สรุป ครอบครัว สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขาจะจีบคุณมาเป็นแฟนให้ได้ ใต้สำรับ ซึมเศร้า นี่ก็เศร้า ยังหาทางออกไม่ได้ ยังรักไม่ได้ เขายังทำอะไรไม่ได้ แต่มีคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน เป็นคนที่คุณกับเขาเคยรู้จักกัน แต่ไกลห่างจากกัน จากอย่างเข้าใจ หรือเขาเข้าใจ เขาเศร้าในอดีตที่ผ่านมา เขาไม่จีบคุณ ไม่บอกให้คุณรู้ หรือมีอุปสรรคในชีวิตเขาอะที่ผ่านมาเนี่ย แต่ตอนนี้เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน แล้วเรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไรแต่เหมือนพลังงานเขากำลังใช้ความคิดนะ แต่เขา เขายังไม่บอกคุณเนี่ย เหมือน เหมือนเขากำลังหาวิธีที่จะพูดจะบอก อ้อมกอดแห่งรัก มีคุณ มีความสุข ยังไกลห่าง เขา เขาต้องการที่จะออกเดทกับคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น นะ ใช้ชีวิต เดิน ใช้ชีวิตกับคุณ แต่ไม่ว่า ไม่ว่าอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนน่ะ เขาจะเอาชนะใจคุณมาจีบคุณให้ได้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา พลังงานตัวเขา ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน จากที่เขาไม่สนใจคุณตอนนี้เขารู้สึกรู้แล้ว เขารักคุณสนใจคุณ แต่เขาก็เผชิญกับอุปสรรคปัญหา ดูเหมือนเขาว่าคุณดีกับเขานะ ห่วงใยเขา แต่เขาไม่เห็นความดีของคุณเนี่ย แต่เขากำลังคิดตัดสินใจแล้ว รอให้แน่ใจมั่นใจแล้วเขาจะจีบคุณมาเป็นแฟน เมื่อจีบ เมื่อพูด เมื่อคุยแล้วคือความสมหวัง แล้วนำรักที่มั่นคงมาให้คุณ เนี่ยเขามีเป้าหมายในชีวิตอันยิ่งใหญ่ และงดงาม เขาจะต้องทำให้ได้ บรรลุเป้าหมายให้ได้ จะจีบคุณมาเป็นแฟนให้ได้ หรือเรื่องราวที่ผ่านมาเขาไม่จีบคุณอ่ะ เขาไม่บอกคุณต้องไกลห่าง ต้องมีอุปสรรคที่ แต่เขาอ่ะ เคยผิดหวังกับความรัก หรือเขาเองห่วงฐานะหน้าตาทางสังคม ความรู้สึกของตัวเอง การงานการเงินมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง ตอนนี้เขารู้แล้ว แต่เขาหวาดระแวงอ่ะ กลัวความอุปสรรคปัญหา แต่เขาจะเอาชนะใจคุณนะ แล้วเขาจะจีบคุณให้ได้ เพราะไปเนี้ย พระรามแผงสอนเนี่ย เมื่อ เมื่อคิดตัดสินใจแล้วคือความสำเร็จสมหวัง แล้วก็จะจีบคุณมาให้ได้ เอาชนะใจคุณให้ได้ แต่รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมก่อน ตอนนี้ยัง แต่อยากจีบคุณมาเป็นแฟน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รักคุณมาก กามเทพ เริ่มต้นใหม่ คุณคือคนในฝันที่เขาหวังปรารถนาจะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตด้วย เขาว่าคุณจะรักเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก หัวใจเป็นสีชมพู ฝัน ฝันถึงคุณ ฝันว่าจะมีคุณแต่งงานกับคุณใช้ชีวิตกับคุณ พระขันธกุมาร เขาจะเอาชนะใจคุณนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะใบเนี้ย การเริ่มต้นใหม่ ที่เขาเป็นคนที่หน้าตาอ่อนกว่าวัย เก่งกว่าอายุ แล้วไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไร เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ อดทน รอคอย ใช้ความมานะพยายาม เนี่ย พระนางสุรัตวดี นำรักที่ดีมาให้คุณ ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาและจะทำให้ดีที่สุด จะเอาชนะใจคุณ นำความรักความมั่นคงมาให้ แล้วเขาว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คุณสามารถปกป้องคุ้มครองดูแลเขาได้ เหมือนมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนได้อ่ะ เนี่ย ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าคุณอ่ะ ใช้ชีวิตกับคุณแล้ว จะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เขาคุณ ถ้าเขาเป็นผู้ชายอ่ะ เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน เขาว่าคุณอ่ะ เหมือนเป็นคู่ที่อยู่ด้วยแล้วจะสร้างฐานะความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไป ถ้าเขาเป็นผู้หญิง เขาว่าเขาอ่ะ คุณอ่ะ มองเห็นอนาคตที่ชัดเจนอ่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวนำความสุขดูแลช่วยเหลือเขาได้ ปกป้องคุ้มครองเขาได้ คาดไม่ถึง เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน จะนำรักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึง รักที่คาดไม่ถึง เขาก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะรักคุณน่ะ อยากจีบคุณมาเป็นแฟนนะ เขาจะจีบคุณมาเป็นแฟนให้ได้ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่คาดไม่ถึง เพราะเขารักคุณมาก ให้แน่ใจให้มั่นใจ มีเป้าหมายที่มั่นคงละ เข้ามา จะเข้ามาในชีวิตคุณแบบคุณคาดไม่ถึง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสามสิบห้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขหนึ่ง หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสิบหก หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ เขาจะจีบคุณมาเป็นแฟน ที่คุณคาดไม่ถึง รักที่ดีมาให้คุณ แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนในตอนเนี้ย เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนรักคุณ แต่ยังรอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ตอนนี้ยังรักไม่ได้ ยังสมหวังไม่ได้ กุมารทอง การเจริญเติบโต แต่ความรักของคุณ คุณมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจนะ แล้วคุณรักใครแล้ว เหมือนคุณจะอยู่กับเขาไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน คุณรอคอยได้ รอคอยคนที่ใช่ ดูนิ่งๆ หรือเป็นคนที่คุณก็รอเขาอยู่ แต่เป็นพลังงานของคุณอะ คุณ คุณอยู่ดูดูนิ่งๆ รักอยู่ในใจ มั่นคง อดทน รอคอยใครสักคนอยู่ หรือคุณรอคอยคนที่ใช่ สร้างบ้านเนี่ย พระวิษณุกรรมเพื่อสร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มั่นคง แล้วคนที่จะเข้ามาจีบคุณต้อง ต้องเหมือน เพราะตัวคุณเองอะยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ให้คนที่คุณรักรู้ แล้วเขาต้องมาพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณจริง เพราะคุณมีความรักที่อยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ จริงจังมั่นคงกับความรัก จริงจังกับความรัก รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ และคนที่คุณไม่สมหวังและคุณจะอยู่ด้วยกันได้ เนี่ย เพราะขุนแผนกับนางพิมพาลัยห้วงแห่งความรัก เจอคนรัก แต่รักที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรม เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน ดูเป็นพลังงานตัวเขาเองอะ คุณกับเขาเคยรู้จักกัน แล้วคุณรอคอยเขา เขามีอุปสรรคปัญหาไกลห่างกัน ตอนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือไม่ เพราะมีคนรอคอยเนี่ย รอคอยคนที่ใช่ ถ้าเจอคนที่ใช่ คุณก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันได้ เพราะคุณมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ พระพาย คุณคาดหวังกับความรักไว้สูงนะและสมบูรณ์แบบเนี่ยก็ย้ำซ้ำมารอคอยคนที่ใช่ ได้ดังที่คุณคิดหรือคุณคาดหวังกับคนที่คุณรักเนี่ยที่รักกันไม่ได้อะ คุณต้องการให้เขาเป็นอย่างที่คุณคิดคุณต้องการรอคอยให้เขาปรับตัวเข้าหาคุณการปรับตัวเข้าหากันหรือคุณต้องปรับตัวเข้าหากับคนรัก แล้วเขาจะมาจีบคุณรักที่ยิ่งใหญ่และคุณจะสำเร็จสมหวัง ด้วยความ นะพระอินทร์อ่ะ คุณผิดหวังเสียใจมาก่อนพลัดพรากหรือคนรักกับคนที่คุณรักอ่ะพลัดพรากไกลกันห่างกัน ในที่สุดก็จะมาเป็นคู่กัน คนที่คุณกับเขามีทัศนคติ ที่คล้ายๆกันอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุขอ่ะ นะคุณจะเจอคู่แท้ไม่ว่าพลังงานใดกามเทพ ตกหลุมรักห้วงแห่งความรักเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความรัก ของคุณอ่ะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้สรุป ถ้าเทพพระจันทร์ อ่อนไหววิตกกังวล ต้องเลือกต้องตัดสินใจแต่อยู่ที่คุณนะ นะเพราะไปเนี่ย การตัดสินใจคิดไม่ได้แก้ไม่ตกว่าจะทำอย่างไรรัก แล้วไพ่เหมือนจะบอกคุณว่าถ้าคุณพบรักมีความรักรักที่ต้องใช้เวลาให้มีสติพินิจพิจารณาให้รอบคอบเพราะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวใจอ่อนขี้สงสาร และทำให้ผิดหวังเสียใจกับความรักได้ง่าย หรือรักที่เหมาะสมกับคุณต้องเป็น มีความอบอุ่นให้คุณอะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คุณได้เขาต้องดูแลคุณได้ จะเป็นคู่ที่ดีที่เหมาะสมกับคุณ อยู่ที่คุณตัดสินใจแม่หมอจับเพิ่มอีกใบ เนี่ย พระแม่โพธิ์ศพคุณจะสมหวังมีคนที่นำรักที่ดีหยิบยื่นรักดีๆให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณ แล้วเขาอ่ะจะจีบคุณมาเป็นแฟนนำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วคุณก็มอบรักที่ดีให้เขาจนคนอื่นอิจฉาคุณและเขาแบบคาดไม่ถึงพลังงานตัวเขาเองก็คาดไม่ถึง มาให้คุณเรื่องราวดีๆมาให้คุณ คาดไม่ถึงว่าคุณจะเป็นคู่ที่ดีมีความสุขอ่ะ คาดไม่ถึง สมหวัง คุณรอคอย ได้ดังที่คุณรอคอยอ่ะเพราะคุณคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบรอคอยคนที่ใช่คุณจะเจอคนที่ใช่คนที่คุณรอคอยหรือคุณมีคนที่คุณรอคอยเขาอยู่ เขาจะมาจีบคุณมาเป็นแฟนสร้างครอบครัวกับคุณ รักที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขสองหมายเลขยี่สิบหกหมายเลขสิบสี่หมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบเอ็ด หรือไม่ก็เกิดปีจอหรือไม่ก็เกิดราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ มีคนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนนำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วเรามาดูว่า คนที่เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟนอะ เรามาดูความรักเขา ที่มีให้คุณเป็นอย่างไร บันทึกความรักที่อยู่ในหัวใจเขา ที่มีต่อคุณ เขาเหนื่อยที่จะวิ่ง เหนื่อย ดูเหนื่อยที่จะวิ่งที่จะไขว่คว้า เขาอยากหยุด หยุดอยู่ที่คุณ เขาบอกว่าเขารักคุณสุดหัวใจ รักคุณเท่าดวงจันทร์ เหมือนจากดวงจันทร์มาหาโลกมนุษย์อะ กลับไปกลับมาเป็นล้านล้านครั้ง ความรักของเขาอะ เปรียบเหมือนการเดินทางไปกลับจากมนุษย์โลกจากโลกอะไปหาดวงจันทร์ เป็นล้านล้านครั้ง ดูเขาว่าเขารักคุณมากๆ เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน หัวใจเขามีแต่คุณ ทั้งหมดนี้คืออะไร แล้วคืออะไรในความรักนี้ เขารักคุณมาก แล้วควรจะทำอย่างไร จะเป็นอย่างไร แล้วเขาจะทำอย่างไรอ่ะ เขาบอกว่าคุณรักเขาแบบที่เขารักคุณหรือเปล่า คุณจะรักเขาไหม เขารักคุณมากๆ เขาอยากจีบคุณมาเป็นแฟน คุณจะรับรักเขาไหม คุณรักเขาไหม อีกใบ เขาบอกว่าเขาเป็นของคุณตลอดไป หัวใจเขา ชีวิตเขาเป็นของคุณตลอดไป ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ